สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห ล่าสุดคณะหมอลำแม่ใหญ่ท็อปวัน ถึงคราวต้องลาจากกันโดยดีกับศิลปินในสังกัดของตนเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นธรรมดานะครับ มีการพบก็ต้องมีการจาก มีเข้าก็ต้องมีออก ของทุกวงการบันเทิงหรือธุรกิจทั่วไปนะครับ เอฟ ซี เป็นเรื่องปกติของสรรพสิ่งนะครับ ถึงคราวจำเป็นของชีวิตที่ต้องรับผิดชอบต่อครอบครัวของตนเองนะครับ ตนเองก็ต้องเดินหน้าต่อไป ที่ไหนดีที่ไหนไหวก็ไปทางนั้นนะครับ เอฟ ซี โดยทางแม่ใหญ่เองก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะรู้ถึงสถานการณ์ขององค์กรของตนเองดีนะครับ เอฟ ซี และล่าสุดทางเพจสบายดีแซบได้โพสต์ข้อความว่าแพรวพราวใจปั้ม พร้อมคืนสัญญาให้ฟรี ถ้าศิลปินคนไหนไม่อยากไปต่อ หลังตนเองแพ้คดีที่ดินต้องย้ายที่พักเร็วๆนี้นะครับ เอฟ ซี และก็ได้แชร์โพสต์ของหมอลำแพรวพราวนะครับ โดยมีข้อความว่า วันนี้จะเป็นวันที่น้องแนนทำงานกับวงแพรวพราวแสงทอง วันสุดท้ายนะคะ เพราะด้วยเหตุผลส่วนตัวของน้องและภาระทางครอบครัว ทั้งคุณแม่ก็ไม่สบาย น้องจึงขอลาลงจากวง ซึ่งแพรวก็ไม่ได้มีอะไรขัดข้อง เพราะหลังจากที่เกิดปัญหาในเรื่องของบ้านพักที่ยโสธร แพรวได้บอกทุกคนแล้ว ว่าหากใครมีงานที่ดีกว่า มีอนาคตที่ดีกว่า ขอให้ทุกคนลาจากวงได้ โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆ เพราะสัญญาทุกฉบับก็จะเป็นโมฆะคืนอิสระให้แก่ทุกคน แต่ถ้าใครมีความประสงค์ที่จะอยากอยู่ทำงานที่วงต่อไป เราก็ดำเนินการทุกอย่างไปต่อจนจบฤดูกาล ยินดีและน้อมรับคำตัดสินของน้อง และขอให้น้องประสบความสำเร็จในทุกเส้นทางโชคดีนะคะ น้องแนนนะครับ เอฟ ซี ซึ่งภาวะที่องค์กรของตนเองเริ่มมีกระแสตกลงนะครับทำให้องค์กรและศิลปินมีผลกระทบกับงานและคิวงานเป็นอย่างมากนะครับ เอฟ ซี เพราะสาเหตุที่มีคิวงานจ้างน้อยนะครับหนำซ้ำคู่แข่งที่เป็นศิลปินหมอลำคณะใหม่ๆ ก็เกิดขึ้นมากมายเป็นดอกเห็ด หลายๆคณะเลยนะครับ เอฟ ซี จึงทำให้มีการแข่งขันสูงขึ้น เพราะว่ามีวงหมอลำใหม่ๆ ให้ผู้จัดงานได้มีทางเลือกเยอะขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นช่องทางกระจายงานไปสู่หมอลำคณะอื่นๆ ใหม่ๆ ที่เป็นวัยรุ่นมากขึ้นนะครับ เอฟ ซี นับว่าแม่ใหญ่หมอลำมีความเข้าใจถึงปัญหาที่เกิดขึ้นและก็เห็นใจเข้าใจลูกน้องในวงของตนเองดีนะครับ ไปลามาไหว้เป็นวัฒนธรรมที่ดีของวงการหมอลำบ้านเราที่งดงามนะครับ ของน้ำจิตน้ำใจสำหรับลูกน้องและผู้บริหารองค์กร ที่อยู่ด้วยกันแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ เอฟ ซี ถึงคราวลาจากกันก็จากกันโดยดีโดยไม่มีสิ่งใดค้างคาใจกันต่อไปนะครับ เอฟ ซี หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยท่านแรกก็บอกว่าฤดูกาลนี้แพรวพราว ออดิชั่นนักร้องใหม่มาห้าคนในไลฟ์การันตีคิวงานอย่างดีแต่หนึ่งคนไม่ร่วมเดินสายอ้างติดเรียนสองคนบัวแนนลงกลางฤดูกาล ตอนนี้เหลือสองคนยังไม่รู้ยังไงต่อนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่าถ้าไม่ไหวก็ยุบวงแล้วไปทำโอลิแฟนสองผัวเมียเลยค่ะถ้าจะรุ่ง ดูเหมือนน้องพระอาทิตย์จะถนัดด้านนี้ ชายที่แท้ดูแลฉันได้มีงานวงเล็บเข้าทุกวันนะครับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าขึ้นเวทีกันสองคนก็พอแล้วไม่ต้องเอานักร้องคนอื่นขึ้นเขาก็ดังคนดูมากมาย ดูยังไงคนดูมากมายนะครับ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายก็บอกว่า ทำสองคนผัวเมียสบายกว่าไม่ต้องแบกภาระ งานก็มีน้อย นักร้องมีงานเตะบอลทั้งปีเป็นนักร้องร้องเพลงเจ็บที่ขา ก็เห็นแต่ไปสองคนผัวเมียดันแค่ผัวกับเมียคนในวงไม่ค่อยเห็นนอกจากเต็มวงใครเขาจะอยากอยู่นะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจสบายดีแซบนะครับ เอฟ ซี ใดๆก็ตามนะครับตามวัฏจักรของสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ไม่ว่าองค์กรใดๆก็ตามนะครับไม่มีใครจีรังเป็นดาวค้างฟ้าได้เลยนะครับ เอฟ ซี พอถึงกาลเวลาของมันก็จะร่วงหล่น ลงมาตามวิถีของมันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน